กำลังล้างหน้าอยู่ ล้างหน้าแปรงฟันเองเข้าห้องน้ำเองเก่งมาก บวชเณรได้ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่าง มาเช็ดหน้า เอาขันเก็บให้ดี ขันเก็บ ปิดไฟปิดประตู มือเช็ดหน้าด้วย วางไว้บนนั้นแหละ มาพับผ้าห่ม มาพับผ้าห่มให้เรียบร้อย ตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาพับผ้าห่มเก็บ ทำความสะอาดเสร็จ ทำความสะอาดภายนอกเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปที่ศาลาไปทำความสะอาดภายในกัน น้องก่อนวัดป่ามณีการ เป็นตัวอย่างของเด็กๆตื่นแต่เช้า เคล็ดลับสำคัญยิ้มแย้มแจ่มใสคือเคล็ดลับ มันจะเบาทั้งกายเบาทั้งใจเลย พับให้สวยงามพับอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งถึงเอาไว้บนหมอนเอาไว้ พับที่นอนทับไว้ พับที่นอนทับไว้ให้เรียบร้อย นั่นเอาทับไว้ปิดไว้ ยกปิดหมอนไว้เลยปิดผ้าห่มไว้เลย นั่นแหละโอเคเลยมานี่หน่อยสิเก่งมาก ยิ้มให้หน่อยสิโอเคใช้ได้วันนี้ช่วยเหลือตัวเอง